สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิว carp ที่ EVO แล้วนะครับ อ่า stat ตามนี้ครับ ของที่ต้องใช้ในการ EVO ใช้เป็น Marine Hat หนึ่งชิ้น ของที่ต้องใช้ ดาวสีฟ้า สิบสาม ดาวสีแดง สิบสอง ดาวสีเหลือง สามสิบ เอ่อ rainbow สอง แล้วก็ สีม่วง สิบ ตอนนี้ EVO ไปแล้วครับ ค่าวางเริ่มต้น หนึ่งพันห้าร้อย วางได้ทั้งหมด สามตัว ท่าแรกเป็นการปาระเบิดมีหนึ่ง hit damage เริ่มต้นแรง ท่าต่อไปเป็นการ ท่าต่อไปเป็นการ ปาระเบิดรัวๆ ทำ damage ทั้งหมดสามฮิต โอเค ท่าต่อไป เป็นการ ปาระเบิดเป็นแนวตรง ท่าต่อไปครับเป็น เป็นการ โยนลูกระเบิด ไป สร้าง damage เอ่อ เป็นสร้าง damage หนึ่งฮิต แล้วก็ ท่าต่อไป ท่าต่อไปนี้เป็นท่า อ่า เอาสมอฟาดลงไปที่พื้น เอ่อ สร้าง damage หนึ่งฮิตครับ แล้วก็ท่าสุดท้าย เป็นการกระโดดขึ้นไปบนฟ้าและ ลงมา สร้าง damage สร้าง damage ทั้งหมด โอ้ มีการช็อตด้วย damage เป็น Full เอ โอ อี เหมาะสำหรับ เคลียร์ เคลียร์มอนที่มากันเยอะๆ เพราะ damage มันแรงแต่ มันอาจจะตีช้าไปหน่อย แต่ระยะกำลังพอดีครับ เหมาะกับเราเหมาะสำหรับลงอิน เก็บ บอร์ด leaderboard อะไรประมาณนี้ ขอบคุณที่รับชมครับ